สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ทุกคน สวัสดีวันศุกร์ด้วยนะคะ วันนี้วันศุกร์วันวันแห่งความสุขด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้วันศุกร์ สุขสดใส แล้วก็มีความสุขด้วยนะ เพราะวันนี้ยูทูบเบอร์มีเฮ
มีอะไรเหรอมีเรื่องอะไร
เอาวันนี้ วันนี้อะไรเข้า <laughs> วันนี้อะไรเข้านะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ วันนี้เนาะนะ เพราะว่าวันนี้เงิน YouTube นะคะ ก็จะเข้านะ ในแต่ละคนนะคะ ก็ดีใจนะทุกคน <laughs> จะได้มากได้น้อยก็ดีใจนะ อย่างน้อยก็ได้ค่าเนาะ ค่าข้าว ค่าขนม ค่า ค่าเทอมลูกนะคะ ค่าอะไรสารพัดค่านะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่ไปมาชมคลิป แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณา
ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าโทรศัพท์
<laughs> ค่า ค่าเน็ต ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่า คนเราเกิดมานี่มันมีสารพัดค่าจริงเลยนะ เนาะป้าดาเนาะ เออนะ
แสดงว่ามีค่าเนาะ
คนเราเกิดมานี่ ตื่นขึ้นมานี่ก็มีค่าแล้วนะ เออ เดินทางบางคนก็เดินทางไป ไปทำงานก็มีค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่ากิน เออ ค่าน้ำ ค่ากับข้าว ค่าอินเทอร์เน็ต อ่า บางคนก็ต้องไปจ่ายค่าไฟ บางคนเช่าบ้านอยู่ก็ต้องไปจ่ายค่าบ้านนะคะ คือแบบเยอะมากนะคะทุกคนนะ คือเราต้องขยันเนาะป้าดาเนาะ
ต้องขยัน
เออ เราอยู่บนโลกใบนี้เราต้องขยันนะคะทุกคน
ขยันอดทน
ขยันไม่พอต้องอดทนอีก อดทนกับเรื่องราวสารพัดเลยที่กำลังเจอในทุกๆวันนะ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆ
คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณ
ต่างๆกับใครก็แล้วแต่นะคะ เออ
นี่แต่งตัว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือนิ่งค่ะ นิ่งนะคะ แล้วก็ ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางเรื่องราว
นะคะคุณ
นะ อย่านำเรื่องราวมาสู่จิตใจให้เราเรามีความทุกข์นะ วันนี้แอนรู้สึกว่าปวดท้องนะคะทุกคน <laughs> ปวดท้องกินขนมจีนเยอะมากเกินไปนะ เมื่อวานนี้ทำน้ำยาเนาะ กินเมื่อวานนี้กินไปสามรอบนะฮะ ก็เพิ่งมาถ่ายท้องเมื่อเช้า
แอนปวดท้องแม่ดาปวดหัว
เออ ป้าดาก็บอกว่าปวดหัว
ปวดหัวเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับตื่นตีสองแล้วก็
โอ้
ก็นอนไม่หลับไงมันนอนไม่หลับ
เออ ก็นี่ขณะนี่พูดนี่ก็หมดไม่มีแรงจะพูด แต่ว่าก็พยายามดันแรงขึ้นมาพูดไง คือแบบมันเหมือนเหนื่อยๆข้างในยังไงไม่รู้นะ
มานั่งทำอะไรกดให้แล้วนะคะ
เออนะคะ นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะเอ๊ะ
อย่า มากนะ
รู้สึกว่าจะเห็นรถป้าไทยบ้านคุ้นๆ
คะ
<laughs> ใช่ไหมน่ะ
นี้ก็มี ความสุข
นะคะ
แล้วรักทุกคนที่
อันนี้ก็มาสำรวจแล้วก็ไม่มีเงินทองนะคะ
ช่าง
เงินทองก็ไม่มี
ป้าสวนผักค่ะ
ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ
ไม่รู้มัน
เพราะว่าต้องให้มันเต็มก่อนนะเราถึงจะเก็บนะคะทุกคน
ว่าเราว่าเราว่าเราไม่คิดมากแต่บางทีถ้าเราคิดคิด
ค่ะ ไปมาแต่เช้าเลย มันหันไม่ได้ไง มันหันหน้าหันหลังไม่ได้
ไฟ
เออ มันไม่ใช่เหมือนรุ่นซัมซุงไง
สั่งหมูทุก
เออ มันต้องแบบลงแล้วเปิดใหม่
วัน เลยนะคะ เลยค่ะ
เพราะเราถ่ายมาทางนี้
คือใส่แล้วก็คือไม่ต้องถอดนะคะไม่ต้องถอดถ้าถอดถอด
อ่ะไปไหนมาแต่เช้า
ถ้าถอดแล้วก็คือไม่ได้ใส่ถ้าใส่แล้วก็คือไม่ได้ถอด
ฮะ ย่าไปสิเลย
นอกจากมันหายเนาะ
อ๋อ ย่าอาชีพกลับกกอกอืม
คุณปริศนาให้หัวใจพลังบวกนะคะสวัสดีค่ะพี่โย
จ้ะ
สวัสดีนะคะ
พอฟื้นก็กลับกกอกเนาะสามวัน
ป้าที่บ้านสบายดีปะเนาะ
แต่ดีนะฝนตกแกก็ไม่ต้องรดเนาะ จ้ะ
มันแห้งอยู่นะ
อืม แต่แต่หลังร้านนี่รดทุกวัน
อืมรถมัน
เพราะว่ามันมันขึ้นมันติด
วันนี้ต้องลดนะมันหลายวันแล้ว
มันติดมันติดใบแล้ว ที่รถหลังร้านร้านร้านค้าน่ะ
นั่งพักเหนื่อย
ใบมันสวยแล้วนะ เขียวสวยแล้ว นะ
ไม่ได้ไม่มี
อ่ะ
ฮะ
เลยหมูหมู
ป้าไรบ้านนะคะก็ไปส่งย่าชินะคะ
ไม่มีเหรอ
กลับกกอกนะแกไปกี่วัน
ไม่มีไม่เป็นไร
มาสามวันแล้ว
สามวันนะคะ พี่น้องอ้าวเหงาแล้วตอนนี้พวกเรา
มาที่บ้านเลยเลยไปสาม
วันนี้ปุ๊เขาลาหนึ่งวัน
นั่งหนวดฤาษีโอ้วันนี้มีแต่คนลา
ปุ๊ลาหนึ่งวัน
เย็นนี้ค่อยเข้าไปยี่สิบสอง
วันนี้มีแต่คนลา
เอ้ย โอ้โห อันนี้ก็จะเดินทางอีกแล้ว จำใจต้องไป เออ เราลืมไปวันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ
เออ
เออ ลืมไปว่ายาชีก็บอกว่าจะไปวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองไปเช้าค่อยไปไง
ป้าที่บ้านก็จะไปวันที่ยี่สิบสอง
ค่อยไปถามที่ที่บกสที่เราขึ้นรถอ่ะเอารถไปจอดด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้านไปไหน ไปทำอะไร บอก เอฟ ซี หน่อยสิ
ไปเยอะเลย
จำใจลานี่นะ
โบกเฮื
นี่แหละปัญหามือนี่แหละมันไม่
เออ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 
อ
หาย
เออ นะ เพราะว่าป้าไทยบ้านมีปัญหาเรื่องมือ
แล้วกลับมาก็ต้องมาขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่ง
เออกลับมาก็มาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่
แต่แกบอกว่าเดือนเมษาหรือเปล่า
เดือนหน้า
เออ เดือนหน้า
โอ้ยอีกไม่กี่ปีก็
เดือนหน้าแต่ไม่รู้วันไหนจะเปิด
สิ้นเดือนแล้ว
ไม่แน่นะอาจ
วันเกิดป้าค่ะเมษาถ้ามันทัน
โอ้ยังว่าอยู่ ยังว่าอยู่ว่าทำไม เอ๊ะ เดือนเมษาแสดงว่าป้าจะต้องรอเปิดวันเกิดแน่
ไม่ว่าจะ จะเปิดวันเกิดเลยเนาะ
ใช่
เนาะ
แต่ไม่รู้ว่า
เออ อาจจะฉลองวันเกิดเลยก็ได้
แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
เออ
เออ จะทันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ
ใช่เรื่องทั้งเรื่องอ่ะขายมันทันอยู่แล้วแต่
อืม
ร้านค้าไม่ได้อยู่แค่นั้นนะ
จ้ะ
มันต้องอ่ามีต่อไปอีกเยอะทำนี่ด้วยเนี่ย
เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์แล้วก็วางแล้วก็
เออ
มันทำเยอะ
เออ
อืมมันไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าแต่เรื่องเรื่องเรื่องนะป้าเขาอยากเปิดกับวันเกิดเขานั่นแหละ
จ้ะก็เราก็เดาไว้อย่างนั้นเนาะ
เออ แต่ไม่รู้ว่าเราก็เดาเอาอืมนั่นแหละ
เออ แต่ไม่รู้จะทันอีกไหม เอฟซีก็รอดูเนาะเพราะวันนี้ลุงช่างแกจะเร่งไอ้ช่วงคานด้านล่าง
ไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่อยู่ที่ ว่าจะทำแต่เมื่อวานมันก็มีเหตุไปทำอย่างอื่น
เออไปทำอย่างอื่น
อืมนั่นแหละมันก็พูดไม่ได้
คนเราก็น้อยงานเราก็เยอะเนาะ
อืม เป็นได้เนี่ย
อ๋อ
ค่อยก็จะเอาใครไปส่งที่ไหนได้ไปถามเขาก็บอกเอาฝากก็ได้เลย
เออเออ
รถ
ไปขึ้นที่บขสโน่นเลยบอก
ไปส่งย่าอาชีพตรงไหน
ย่าชี้ก็ตรงที่แม่ดาเคยขึ้นไงตรงศาลาข้างวัดอ่ะ
เออสี่แยก
อ๋อ
สี่แยกอ่ะแต่ของป้าที่บ้านน่ะเลยเข้าไปอีก
จ้ะ
เลยเข้าไปบ้านเสียบอยน่ะเลยเข้าไปขึ้น
อืม
อ๋อเลยเข้าไปทางข้างใน
รถตรงนั้น เออเขาจะเขียนว่ากรุงเทพ
อ๋อ
อีสานนะ
อ๋อใช่ข่อยเคยไปลงอยู่ตรงนั้นแหละที่เขาให้เราจอดอยู่ตรงนั้นเลยตอนที่
เออนั่นแหละ เออ นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละที่
ตอนที่แนะนำมาเนาะ
ที่แอนขึ้นมานั่นแหละเขาก็
วันนี้
อืมป้าไทยบ้าน
เราก็ไปชี้ตรงนั้น
เมนู
เพิ่นก็จะไป
วันหลังเราจะไป
อะไร
รักษามือ
เราก็เอามอไซค์ไปฝากเขาได้
คะ
อ๋อ
เออ
เห็น
อืม
เพราะว่า
กินข้าว
เขานั่งนั่งอยู่ตรงนั้นเราก็นั่งรอโทรให้ใครมารับดีว่าที่ค่อยไป
อืม
ข้าว
ถามเขาก็มีคนนั่งรอดิ
ครับ
จ้ะ
วัน
นั่งรอญาติญาติมารับ
กิน
แต่ถ้าเราเอา
อ่ะ
ข้าวกันอย่างมีความสุข
รถไปจอดไว้นั่นเราไม่ต้องรอใครขี่มาเลย
เรา
อืม
ก็สุข
ก็แกป้าไทยบ้านก็จะไปธุระหลายอย่าง
ไปด้วยค่ะโอ้ขอบคุณนะคะ
อะไรอย่าง
นี่แหละค่ะตอนเย็นๆเราก็
แล้วก็ไป ไปรักษา
ทำ
มานั่งรวม
มือด้วย
ใช่
กันนะคะกินด้วยกัน
เออไปรักษามือไม่หายเลย
ทำมือปุ๊บนี่ต้อง
เป็นสากลนะคะคุณยูโร
ต้องไป ป้าที่บ้าน
มันมันต้องทำยังไงให้มันหาย
เอา
เดี๋ยว
นี่ต้องไปหาหมออะไรเนี่ย
เมล็ด ดอกไม้ให้ย่ายัง
หมอ เฉพาะทางนิ้ว ล็อก
ประดาให้แล้วค่ะพี่ยูโร
พี่น้องเขาเป็นมาหลายนิ้วเขาไปทำหายหมดเลยแต่ป้าที่บ้านไปทำที่กรุงเทพมันไม่หาย
เต็มถุงเลยนะคะ เอาให้
เออ
ก็ต้องไปกรุงเทพไปทำโน่นนี่นี่นั่นเสร็จปุ๊บก็ไปทำนิ้วล็อกทีหลัง นิ้วล็อกกลับ
เออ
เอาเอาเมล็ดดอกไม้ให้แล้วนะคะพี่ยูโรพี่ยูโร
มากรุงเทพอีกอยู่ประมาณอีกสองวันสามวันเราค่อยให้นิ้วเราหายดีเราก็เดินทางกลับ
อยากได้ดอกไม้อะไรบ้างมันมีเสี้ยนฝรั่ง
กลับมา
อืม
แต่ว่า
นี่เลย
จ้ะ
เวอร์วีน่านะไม่รู้ว่ามันมีเมล็ดหรือเปล่าไม่ได้ก็ยังไม่รู้นะยังไม่รู้ว่ามัน
คือว่าที่ป้าที่บ้านไปทำนะ
เออ
เขาไม่ให้แนะนำเลย
มีเมล็ด
เออ
ไม่ให้จับอะไรแบบนี้เลย
แต่ว่า
ไม่ให้จับเลย
ไม่ให้ทำอะไรเลย
ดอกคอซีฮอกนี่นะถ้า
จ้ะ
แล้ว
ถ้าพี่ยูโรอยาก
เขาให้พักมือเลยเนาะ
พักพื้นประมาณสามวันพักมือเลย
ไม่ได้ไปซื้อให้ค่ะ ขายที่ไม่
เออ
อ๋อ
ได้เห็นถุงมากใหญ่
ไอ้เรื่องที่ค่อยไปทำมาค่อยไม่ได้พัก
เกิดทุกเม็ดเลยนะคะที่ไม่ดาหวาน
เออ
ค่อยก็ทำอะไรตามตามปกติแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม
แล้วดอกมันก็สวยเหมือนดอกฝ้ายนี่แหละไม่สวยไม่แพ้กันกับเสี้ยนฝรั่ง
อืม มันทรมานมากเลยนะ
แล้วก็อยู่ได้นาน
ทรมาน
ทุกคนนะ
ด้วยนะคะ
ตอนเช้านี่มันจะอ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ได้นานไม่แพ้กันกับเสี้ยนฝรั่ง
เออเพราะว่า
เออต้องเอางัดออกแบบนี้
มันจะเป็น
เออสมัยแต่ก่อนเราก็เป็นโอ้โหปวดมาก
ต้นฝ้ายมันจะไม่มีกิ่งไม่ก้านนะ
ดีนะแอนหายเอง
เป็นต้นขึ้นมา
เออหายหายเองเพราะว่าเราเลิกทำขนมแล้วไง
บานขึ้นไปเรื่อย ไปเรื่อยๆแล้ว
เออ
<chuckles>
ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนเสี้ยน
ทำแบบประจำนะเรา
ทำ
ฝรั่ง
ทำของประจำ
ประจำแล้วก็ทำเยอะด้วยนะ
ก็สวยมากนะ
ใช่
ในแต่ละวันนะแล้วก็ทำสามสี่อย่างนะขายอ่ะ
นิ้ว อืม
เห็นดอกสวยดีนะคะ
เช้าขายเย็นโอ้โหนะ
เห็นดอกสวยดี
ทุกคน
สมาชิกใหม่
น้องจำปากำลังหลง
เออ <laughs>
ก็เลยแวะไปถามเขาว่ามีพันธุ์ขายไหมบังเอิญถาม
เฮ้ยสมาชิกใหม่จริงๆ
<laughs>
ถูกพอดี
อ่ะ
ดูดิ
นะคะ
นี่นะคะ
ดูดิดูดิ
เขาบอกว่ามีขายซ้อน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือเพิ่งฟื้น
ซื้อมาหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห
วันนี้เสือธรรมดามาตื่นแต่เช้า
โอ้ปกติจะเห็นเสือแล้วนะอันนี้อะไรเสือไปไหนมา
ได้นะคะแม่ดาซื้อมาให้นะคะ
โอ้เสือบอกดูยูทูบตีสองก็เพิ่งตื่น
ซื้อร้อยหนึ่งโอ้โหหวานได้ตั้งเยอะนะคะเกิดทุกเม็ดด้วย
<laughs> อุ้ยมีเพื่อนใหม่แล้วนี่นะคะ กับน้องเรืองเดี๋ยวก็ขออวยพรให้ป้าป้าไทยบ้านเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็หายไวๆ
จ้า ได้
จะได้มาทำอาหารเนาะ
ดา
อ่าทำครัวนะคะให้กับป้าสวนผักนะคะต่อไปนะ
นอนนะคะเหมือนจะพลังบวก
จ้ะ อ่าพวกเราก็ วันนี้ก็ปุ๊ก็ลา
ปุ๊ก็ลา
ย่าชีก็ลา
ย่าชีก็ลา
พ่อฟื้นก็ลา
พ่อฟื้นก็ลา
เอ้าพ่อฟื้นลาไปก่อนแล้ว นะ
โอ้โหพอฟื้นไปตั้งหลายวันแล้ว
เออ
ป้าท้ายบ้านก็ลา
นะ <laughs>
โบกมือลา
ไอ้
เอาอ่ะ
เอ อืม
อุ้มผมบ้าง อุ้มผมบ้าง
เออ
ผมอยากโดนอุ้มผมอยากโดนอุ้ม
เออ เออ
จริงนะแปมก็อยากโดนอุ้มเหมือนกันนะ
เออ เอาอุ้มแป๋หน่อย อุ้มแป๋หน่อยเร็ว
ไม่อุ้มแปเจ้าอะโตแล้ว
<laughs>
อุ้มผมหน่อย ผมอยากโดนอุ้ม
เขาคิดถึงสมัยเด็กเนาะ
อืม
เออ
ที่มีใครอุ้มเขาน่ะ
น้องเมย์
เออ
อุ้มขี่รถตลอดเลยเนี่ยตัดตัวนี้แหละ
ก็นั่นแหละเขาถึงบอกว่าอุ้มผมหน่อย
<chuckles>
อุ้มผมหน่อย
เออชิดก็อยากได้แล้วเนี่ย ชิดอยากได้ปากเป๋นะ เพราะตั้งชื่อปากเป๋เลย นี่ที่จริงเป็นลูกแอดชิดนะเนี่ย
อืม
อืม
เออ เนี่ยน่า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 นั่นเขาหยอกกันนะเขาหยอกกัน
นั่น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  นั่น
ปากเป๋นี่ก็เข้ากับทุก
อืม
ทุกนี้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแมว
คือเขาเป็นพี่เลี้ยงได้อย่างดีเลยนะ
เออ ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือเป็นน้องหมาเนี่ย
อะไรนะไก่มันงับเลย
เป็นทั้งพ่อ
เพราะว่า
<laughs>
เป็น
หมาชอบ
อ่ะอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ขอให้ป้าท้ายบ้านเดินทางปลอดภัยหายไวๆนะคะ
ดากำลังนั่งกินข้าวอยู่อ่ะ ก็โดน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ